สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .1 ทุกคน วันนี้ครูนาวจะมาสอนเรื่องการประสมคำด้วยสระเอนะครับ ก่อนอื่นเลย ครูนาวอยากให้นักเรียนทุกคนช่วยกันแสดงความเห็นว่าคำที่ไม่มีพยัญชนะต้นจะเป็นคำใช่หรือไม่ครับ ถูกต้องแล้วครับเด็กๆ คำถ้าไม่มีพยัญชนะต้น มันจะเรียกว่าคำได้อย่างไรครับ ซึ่งส่วนประกอบของคำเดี๋ยวครูนาวจะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจนะครับว่าคำหนึ่งคำอย่างน้อยจะต้องมีพยัญชนะต้นและสระนะครับ อย่างเช่นคำว่าเท นะครับ หรือว่าบางคำอาจมีตัวสะกด เช่นคำว่า เมฆนะครับ หรือบางคำอาจจะมีวรรณยุกต์ เช่นคำว่า เข่งนั่นเอง ต่อไปนะครับ ครูนาวก็มีเพลงสระเอ มาให้นักเรียนร้องตามครูนะครับ เอ ขี่ม้าขาเป๋ลงเรือตังเก เราเร่มาเรียนเรื่องสระเอ เอ ชอบอยู่หน้าใครใคร พยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงสระเอ พร้อมกันอีกรอบนะครับเด็กๆ
เอ ขี่ม้าขาเป๋ลงเรือตังเก เราได้มาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครใคร พยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ
เก่งมากครับเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เดี๋ยวครูนาวจะมาสรุปความรู้เกี่ยวกับการประสมคำสระเอนะครับ นักเรียนเห็นหรือยังครับว่าสระเอมักจะอยู่หน้าพยัญชนะต้นเสมอนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้รับความรู้แล้วว่าสระเอจะอยู่หน้าพยัญชนะต้นเสมอ เดี๋ยวครูนาวจะมายกตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระเอนะครับคำแรกเก กอเอ เก คำที่สอง เจ จอ เอ เจ และก็คำสุดท้ายนะครับคำที่สามเท ทอ เอ เท ครูนาวจะมาสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องสระเอให้เด็กๆป.1 ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ สระเอเป็นสระเสียงยาว และก็สระเอจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจเรื่องสระเอแล้ว ครูนาวจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ 33 และ 34 มาส่งครูนาวนะครับ และครูนาวจะรอตรวจการบ้านของเด็กๆนะครับสำหรับวันนี้ครูนาวต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ